สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบู DK คือเก่าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้มาดามก็สิพามาเฮ็ดงานคือเก่าจ้าเพื่อนๆ มาทำงานมาเฮ็ดงานไปนำกันจ้าพี่น้อง มาเด้อมาเฮ็ดงานนำกัน
น้องให้รัก เดียวใจเดียวดำรง ใจเลี้ยวต่อ ร้อยวันร้อยเดือน วอนน้องให้รัก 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 เดียวร้อยวันร้อ เดือน วอนน้องให้รัก เดียวใจเดียวดำรง ใจเลี้ยวต่อกัน ร้อยวันร้อยเดือน วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรง ใจเลี้ยวต่อกัน ร้อยวันร้อยเดือน
มื้อนี้เขามีประชุมพี่น้องแก้วมันเลยหลาย
วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรง ใจเลี้ยวต่อกัน
นี่จ้ะมีอีก
ร้อยวันร้อยเดือน วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรง ใจเลี้ยวต่อกัน ร้อยวันร้อยเดือน วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรง ใจเลี้ยวต่อกัน ร้อยวันร้อยเดือน วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรงต่อกัน ร้อยวันร้อยเดือน วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรง ใจเลี้ยวต่อกัน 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 ร้อยวันร้อยเดือน วอนน้องให้รักเดี ยวใจเดียวดำรง มา หัวใจอย่าเลี้ยวต่อกันร้อยวันร้อยเดือนวัน วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรง มา หัวใจอย่าเลี้ยวต่อกัน ร้อยวันร้อยเดือน วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรง มา หัวใจอย่าเลี้ยวต่อกัน ร้อยวันร้อยเดือนวัน วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรงมา หัวใจอย่าเลี้ยวต่อกัน ร้อยวันร้อยเดือนวัน วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรงมา หัวใจอย่าเลี้ยวต่อกัน ร้อยวันร้อยเดือนวัน วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรงมา หัวใจอย่าเลี้ยวต่อกัน ร้อยวันร้อยเดือนวัน วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรงมา หัวใจอย่าเลี้ยวต่อกัน ร้อยวันร้อยเดือนวัน วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรง มา หัวใจอย่าเลี้ยวต่อกั
ล้างแล้วจ้ะเนาะอันนี้คือ
น ร้อยวันร้อยเดือนวัน
สบู่ ใส่เข้าไป
วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรงมา
ดิ
หัวใจอย่าเลี้ยวต่อกัน ร้อยวันร้อยเดือนวัน วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรงมา หัวใจอย่าเลี้ยวต่อกัน ร้อยวันร้อยเดือนวัน ร้อยวันร้อยเดือนวัน วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรงมา หัวใจอย่าเลี้ยวต่อกัน ร้อยวันร้อยเดือนวัน วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรงมา หัวใจอย่าเลี้ยวต่อกัน ร้อยวันร้อยเดือน วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรงสุขมัน หัวใจเลี้ยวต่อกันร้อยวันร้อยเดือน วอนน้องให้รัก
อันนี้เพิ่นเขียนคำว่า vask ล้างเนาะจ้ะเนาะอันนี้เครื่องล้างจานกับล้างจ้ะพี่น้อง เอาวางไว้อย่างนี้ก็ให้คนเขารู้ว่าเออล้าง ถ้าเกิดว่าเครื่องมันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ ให้เขา รู้ว่าล้างเนาะจ้ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้จ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็มาดามก็ลาไปก่อนจ้า พามาเฮ็ดงานมื้อนี้ นี่ล่ะชีวิตประจำวันของมาดาม การเฮ็ดงานมาดามธรรมดาสิละก็เอาจานออกจากเครื่องเอาแกนเข้าเครื่องกับเก็บกวาดเช็ดถูในอัน ห้องครัวสิละจ้ะพี่น้อง จ้ะ ซ้ำนี่ละมาดามกะไปก่อนจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะจ้ะสวัสดีจ้า